ซื้อซื้อเจ้าไปใส่ม้าน่ะ
มาแต่ข้างหลังมันจะไปข้างหน้าเฮ็ดอันนี้แล้วก็ก็
สวย
ไปเชิงอ่ะ
ซื้อ มีลูกค้า VIP มาซื้อ จะเหมาหมดนะ
เอาเบิดเด้อไปรถ
เอาเบิดเลยดิค่ะ
นี้เลยใช่ไหม
เว้นบ่ทอดพุ่นเด้
แซ่บบ่ค่ะ ร้านนี้แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ
มักบ่มักกิน
มาก
มักกินกรอบๆอ๋อ
มาก
รสชาติมันเป็นจังไงค่ะ
มักทุกอย่าง
บอกให้แน่ค่ะ
อ้าวกินแล้วมันก็ชื่นใจแล้วเนาะ
<laughs>
บอกให้แน่ค่ะอ้าวกินแล้วมันก็ชื่นใจแล้วนะ
กินแล้วก็แซ่บเหรอ
กินแล้วก็แซ่บ
มันบ่
มันมันอยู่
อุ้ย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 
เอามือจับรถไปปลุกมือจับรถไปด่าดอก
ไม่ต้องเราต้องทำให้สะอาดให้ลูกค้าประทับใจ
เลิศค่ะ
หาตี
อ่ะ
เปิดตี
ให้
ซอยกัน
ตีให้หน่อยค่ะลูกค้า
นัก มักตีเถอะเด้
ระหว่างคนซื้อกับคนขายกับซอยกัน
อู้เปียงถุงที่ปลูกก็ไว้แต่ใส่คนอื่น
เสียงสูงที่พูดก็ไม่จะใส่คน
เจ้ากาเอาโลด
หลายคนกินหลายคนเดี๋ยวมันไม่อิ่มเออเดี๋ยว
หลายคนบันไดก็สร้างน้องที่หาแต่เพิ่นกินน้ำกันมันค่อยสามัคคีกัน
ไม่ยุคโควิด เราต้องแยกกันกินระเว้นระยะห่างนิดนึงนะคะ
อืมท่านในห้างกันเพราะเอามากใกล้ชิด
ไม่ชอบเถียงกับลูกค้าคนเนี้ย ชอบใกล้ชิด
มาใกล้ชิด
โควิดกับโควิดเต
ท่านอยู่ไกลมันว่าเว ต้องอยู่ใกล้ๆมันค่อยใกล้ชิด
ใกล้ชิด
ตายแบบบ่มีความอบอุ่นบ่เป็นหยังตายแบบบ่มีญาติบ่มีพี่มีน้องผมไม่ชอบ ตายแล้วคนมาหลาย
ตายแล้วคนหลาย
แม่นที่หยังจะสร้างชอบ
ก็ไปตายได้ผมครับ
ว่าเขาส่งกลางเขาไปละเท่าไหร่ค่ะ
หนึ่งร้อยบาทจ้ะ
ไปกันเด้อ
จ้า
หนึ่งร้อยบาทโอ้จะแมนเก่ง
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่าลูกค้า
ใกล้เที่ยงเราก็ได้ดิเนาะ
โอ้จ้ะ
ขอบคุณค่ะเฮงเฮงหมันหมานๆจ้า
อ๋อโอ้ใส่เบิ้งร้อยหนึ่งเป็นไง
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ปะโทเฮงแท้ว่ะ
เฮงเฮงค่ะ
รวยรวย
โอ้เฮงแค่ว่ะรวยรวย
ค่ะ
กล้วยทอดแป้งหอมเนาะ
ทอดแป้ง
อยู่ถนนสาย
เขียว
ภูเขียว
สองศูนย์หนึ่งใกล้ธกส
ใกล้ๆธกสค่ะ
อยู่หน้าร้านไมสโตร์
ร้านมาสโตร์ค่ะ ร้านนี้ค่ะ ติดธกสปื๊บอ่า ไปแล้วลูกค้า
ซื้อค่ะ อันนี้
ร้านเจ๊ปุ๊กภูเขียว ขายทุกวันใช่ไหมคะ
ไหนหยุดวันอาทิตย์วันเดียวค่ะ
อ่าหยุดวันอาทิตย์วันเดียว ไปใส่เนาะ
จันทร์ถึงเสาร์เยี่ยมญาติ
เมื่อหยุด เยี่ยมญาติ
เยี่ยมญาติเยี่ยมญาติ
แล้วก็ไปทำบุญค่ะ
ไปทำบุญด้วย
แล้วก็ไปทำบุญค่ะ ไปทำบุญด้วย
สนใจเหมาไปทำโรงทานได้นะคะเดี๋ยวจะไปทอดให้ถึงวัดเลยค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะป้าดเมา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 